House View ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า หุ้นกลุ่ม Cyber Security ปรับขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Year to date และยัง outperform NASDAQ ที่ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สะท้อนความต้องการที่แข็งแกร่ง โดยล่าสุดเกิดเหตุโจมตีทางไซเบอร์ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตและปารีส ส่งผลให้ระบบเช็คอินล่มและเที่ยวบินล่าช้า แสดงให้เห็นว่าภัยคุกคามกำลังเพิ่มขึ้นจริง รายงาน คิว สอง ยังพบว่าองค์กรทั่วโลกถูกโจมตีเฉลี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครั้งต่อสัปดาห์ ยิ่งตอกย้ำว่า Cyber Security คือ Secular Growth ที่ยังมี Upside ในการลงทุนอีกมาก มากันที่ตลาดเมื่อวันศุกร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากความคาดหวังการลดดอกเบี้ยของเฟด แม้เศรษฐกิจยังมีความเสี่ยง พันธบัตร สิบ ปี ปรับเพิ่ม สอง บิป แต่ระดับสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์จากแรงกดดันเงินเฟ้อและความเสี่ยง Government Shutdown มากันที่ข่าวแรก เจ้าหน้าที่เฟดอย่างนีล คาชคารีและสตีเฟน มิรัน ส่งสัญญาณสนับสนุนการลดดอกเบี้ยต่อ แต่ตลาดอาจ underestimate ความเสี่ยง stagflation เพราะนอกจากแรงกดดันเงินเฟ้อจาก tariff แล้ว ยิว สิบ ปียังเร่งขึ้นต่อจาก bond supply ที่เพิ่มขึ้น นักลงทุนต้องจับตา Core พี ซี อี สัปดาห์นี้ ประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามขึ้นค่าธรรมเนียมวีซ่าแรงงานทักษะ เอช วัน บี เป็น หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อ lifetime โดยใช้กับผู้สมัครใหม่ เพื่อป้องกันการกดค่าแรงและการใช้ระบบเกินจำเป็น มาตรการนี้ถึงแม้ไม่กระทบผู้ถือวีซ่าเดิม แต่สะท้อนท่าทีต่อต้านผู้อพยพที่อาจกระทบศักยภาพแรงงานในอนาคต ซึ่งที่ผ่านมา immigrant ถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจสหรัฐ มากันที่ญี่ปุ่น บี โอ เจ มีมติคงดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาด แต่มี สอง เสียงเสนอให้ขึ้นทันทีเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนแรงกดดันเงินเฟ้อที่ยังสูง นอกจากนี้ยังประกาศทยอยขาย อี ที เอฟ มูลค่า สามร้อยสามสิบ พันล้านเยนต่อปี จากพอร์ตที่ถืออยู่กว่า สามสิบเจ็ด ล้านล้านเยน ซึ่งอาจเป็นแรงกดดันต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นในระยะถัดไปได้